สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้หมอชนจะพาไปเบิ่งหลานเพิ่นดำนาเพิ่นดำไว้ไว้เมื่อเมื่อวานนี่มีพี่น้องเพิ่นมาลงแขกลงแขกนี่หมายถึงว่า อ่าพี่น้องมาซอยกันซื่อๆบ่ได้จ้างคำคำว่าลงแขกนี่คือบ่ได้จ้าง หากันซื่อๆนะคะเพิ่นมาซอยกัน เพิ่นด้วยจิตอาสาเพิ่นมาซอยกันบักหลายหนึ่งเลยนี่มาเบิ่งพี่น้องนี่ นี่เพิ่นดำไว้ไว้นี่เห็นบ่ มันก็จะมีน้ำแน่บ่มีแน่นะพี่น้องนี่นี่เพิ่นดำเมื่อวานนี่ นี่ เดี๋ยวมาชวนจะพาไปเบิ่งอีก นี่
อันนี้ฮอดตีนบ้านแล้วเดะนี่
อันนี้ฮอดตีนบ้านละค่ะนี่นี่ฮอดใกล้สิฮอดเฮือนละ อันนี้ นี่เห็นบ่โอ้ตัวนี้ก็ดำแน่ละนี่นี่ตัวนี้ก็ดำแน่ละแต่ว่า ยังไม่ทันแล้วนี่เพิ่นดำแน่ละเพิ่นมันมืดก่อนเมื่อวานนี่มันมืดก่อน
เหลือเหลือจักไร่ก็เพิ่นว่า
เพิ่นว่าเหลืออยู่ประมาณไห้หนึ่งนี่มั้งไห้ตะกร้า ไห้ตะกร้านี่ก็คือเอ่อ อ่าเพิ่นเอาเขามาวาน เอาเขามาวานเพื่อจะได้กล้า พ่อ พ่อได้กล้าแล้วเพิ่นก็ลกลกมันสิเป็นกระเอามามัดเป็นกระจุกแนวนี่อันนี้เพิ่นเอิ้นกล้า พ่อได้กล้าแล้วเพิ่นก็จะเอามาดำพี่น้องนี่
ดำน้อยน้อยหนึ่งอะเดะ
เออเพิ่นดำน้อยๆหนึ่งเดี๋ยวมาชวนเจข้าเบิ่งเนาะ นี่ ดำผงซ้ำได้หมู นี่ดำผงซ้ำพี่น้องมันมันบ่มีน้ำเพิ่นก็หวังว่า ดำผงไปแล้ว มันสิมีฝนฝนตกมาใส่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ละเขาเอิ้นข้าวรอฝน <laughs> ข้าวรอฝนโอ้ยเทวบุตรเทวดาเอ้ยจะเป็นเอาน้ำมาให้เพิ่นแน่เด้อนี่นี่น้ำมันนี่ นี่
พี่
เพิ่นดำมาจากพูนพุ่นพี่น้อง แต่บ่ไกลเด้เมื่อวานนั่นได้หลายไห้อยู่ นี่พี่น้องเพิ่นมาซอยได้หลายไห้อยู่
พูนมือมือมือก่อนนี่ดำเลยดงไม้
เออเมื่อก่อนเพิ่นดำอยู่ลุ่มๆบุ่น
เลยดงไม้ไป
เลยดงใหม่ไป เดี๋ยวมื้อนี้ มื้อนี้ดำจนแล้วล่ะเหลืออยู่ประมาณสองไห้ เออ นี่เห็นบ่โอ้ยเพิ่นก็ดำเพียงเพราะว่าเพิ่นมีพี่น้องมาซอย เดี๋ยวมาชวนจะพาไปเบิ่งอ่าร้านเพิ่นปลูกหมักแตงกับหมักถั่วเนาะ ย่างย่างน้ำไหหน้านี่ดอก แต่ว่าบ่ บ่ย่างเหยียบเขาเพิ่นมันย่างได้อยู่ค่ะ เพราะว่า เออ มันมันมันเป็นหน้าผงค่ะนะ นี่ ย่างได้อยู่พี่น้อง นี่ถ้าสมมติว่า ฝนบ่ตกประมาณ อาทิตย์หนึ่งนี่ถ้าเพิ่นดำผงผงนี่ถ้าฝนบ่ตกประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ เขานี่จักสิรอดบ่รอดพี่น้องนี่นี่มาเบิ่ง ข้างหมักแตงเพิ่นได้อนี่เพิ่นปลูกหมักแตงนี่ นี่คือ หมักแตง ที่เฮาเห็นที่ว่าเฮาเคยไปซื้อในตลาดนี่แหละเพิ่นปลูกจังซี่ล่ะพี่น้องเห็นบ่ดอกมันงามงามนี่เห็นบ่ ดอกมันสีเหลืองงามนี่หน่วยน้อยก็มีล่ะนี่นี่ นี่หน่วยน้อยๆนี่นี่เห็นบ่นี่ หน่วยน้อยๆนี่ล่ะค่ะจักหน่อยมันก็ ใหญ่เพิ่นก็จะเอาไปขายตลาดให้หมู่เฮากินเนาะแต่ว่าต้นนี้ร้านเพิ่นบ่ได้ใส่ยา มันก็ปลูกไปตามธรรมชาติมันก็จะบ่ค่อยงามปานใด อันนี้คือบักทั่วพี่น้องนี่บักทั่ว โอ้ยบักทั่วหน่วยใหญ่เลยพี่น้องนี่เดี๋ยวมาชนเด็ดก่อน นี่นี่บักทั่วนี่ โอ้บักทั่วตัวนี้หน่วยยาวเว้ยนี่
พี่เหยียบเข่าเพิ่น
นี่ โอ้
เบิ่ง
เหยียบเขาเพิ่นเอา เก็บบักทั่วก่อน นี่บักทั่ว
เดี๋ยวอย่าฟ้าวเก็บให้เบิ่งแหน่
นี่
อย่าฟ้าวเก็บเบิ่งมันอยู่กับต้น
เออนี่นล่ะนี่นี่นี่มันอยู่กับต้นสวยงามมากพี่น้องอุ้ย สามหน่วยนี่ตำอิ่มพี่น้องนี่นี่ สามหน่วยนี่ตำอิ่มเลย
ย่างเบิ่งเขาเพิ่น
นี่ นี่หน่วยหน่อยมันพี่น้องนี่มามาเบิ่งหน่วยหน่อยมัน นี่ นี่ดอกมักทั่วพี่น้องนี่ดอกมักทั่ว ดอกมักทั่วนี่เป็นเป็นสีขาว ดอกมักแตงมันเป็นสีเหลืองดอกคนละสีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ โอ้ยนี่ นี่หน่วยยาวยาว ซ้ำนี่แหละพอดีตำถ้าถ้าเอาไว้เฮิงนี่มันมันสิอันนี้มันสิเพิ่นเถามันวะถ้าเถานี่มันสิตำบ่แซ่บนี่ เด็ดเอาเลย นี่ นี่เด็ดเอาเลย นี่หมักทั่ว อันนั้นข้าวโพดพี่น้องข้าวโพดนี่ทั้งนี้ข้าวโพด นี่ก็จะมีข้าวโพดนี่เขาเพิ่นปลูกข้าวโพด กำลังเกิดพี่น้องนี่กำลังเกิดยังไม่ทันเป็นฝัก
อย่างนี้ใช่ไหมที่ที่เขาเอิ้นว่าโคกหนองนา
ใช่ใช่โคกหนองนานี่
คือคือ คือใส่คันแท่หน้าปลูกต้นไม้อื่นไปนำ
ใช่เพื่อจะปลูก อยู่หิมสระได้ดิ ปลูกทุกอย่างที่กินได้เพิ่นว่า กินที่กินทุกอย่างที่ปลูกว่าสั่นนี่ นี่นี่มาเบิ่งเอาดอกมะทั่วมันไม่สี สีสองสีตัวพี่น้องนี่ตัวนี้สีม่วงนี่มาเบิ่งดอกตัวนี้ ดอกตัวนี้สีม่วงพี่น้องนี่สีม่วงงามงามนี่เห็นบ่ มักทั่วปีหรือมักทั่วหยังนี่ล่ะมันเป็นสองสองพันได้นี่ อีกพันหนึ่งมันจะเป็นดอกสีขาว นี่มันเป็นอีกพันหนึ่ง นี่หน่วยมันพี่น้องนี่ โอ้ยหน่วยมันเจ้าหน่วยบ่ทนกินเนี่ย นี่โอ้ โอ้ยบักทั่ว นี่เก็บบักทั่วเลยพี่น้องนี่มาช่วยจะเก็บมาบักทั่ว เก็บเอาจากต้นสดๆนี่ สดๆเลยเก็บเอาจากต้นสดๆนี่ นี่เห็นบ่พี่น้องนี่นี่ นี่ลักษณะมันออกมาอันนี้มันเป็นหน่วยนี่พอตำแล้วได้นี่นี่นี่ นี่ นี่เดี๋ยวมันส่วนจะเด็ด ปึ๊บนี่เอ้ยหวานปันยังล่ะ แต่ว่าอัน มักบักทั่วนี่ก็ อ่า เพิ่นปลูกไว้ในคูสาแต่ว่าบ่ได้รดน้ำนี่ น้ำยังบ่มีเลยพี่น้องในสานี่ฝนฝนบ่ตกนี่ นี่เห็นบ่น้ำยังบ่หลาย ถ้าฝนตกน้ำหลายนี่เต็มนี่คือสิงามอยู่พี่น้องนี่ ได้ตูน น้ำยังบ่มีถ้าน้ำหลายนี่เพิ่นก็จะปล่อยปลาได้บัดนี้ปล่อยปลา ในน้ำมีปลาในนามีข้าวอันนี้คือ มันขาดแต่น้ำ ขาดแต่น้ำเพิ่นแล้วถ้ามีน้ำเพิ่นจะเอาปลามาปล่อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่เพิ่นก็พยายามเฮ็ดอยู่ของเพิ่นอยู่ โอ้ยดอกดอกมักแตงนี่งามเลยพี่น้องดอกมักแตงนี่สีเหลืองเลยงาม นี่พี่น้อง นี่สิพามาเบิ่งอ่ะ อันนี้บักอื้อสิพามาเบิ่งเพิ่นบักอื้อนี่ นี่มาเบิ่งบักอื้อบัดนี้ อืมแตงก็งามนี่บักอื้อยังบ่ใหญ่เลย นี่นี่นี่เบี้ยมังอื้อนี่ยังบ่ใหญ่เลยมังอื้อนี่ นี่มังอื้อยังบ่ใหญ่ นี่เบี้ยมังอื้อต่อไป อันนี้ก็ต่อมาต่อมานะพี่น้องเนาะอันนั้นเบี้ยมังอื้อต่อมานี่ก็คือ ต้นมันแก้วอันนี้ละต้นมันแก้ว ต้นมันแก้วสีสีเหลืองสีม่วงนี่สีเหลืองสีม่วงมันจะปนกันอยู่ นี่เวลามันเออ ประมาณประมาณสามเดือนนี่เพิ่นปลูกไว้ประมาณสามเดือนมันก็จะเป็นหัว มันนี่เพิ่นก็จะขุดเอาหัวไป ต้มกินหรือว่าไปหนึ่งกิน นี่ล่ะ พันธุ์ธรรมชาติเด้พี่น้องนี่นี่เพิ่นเพิ่นปลูกง่ายๆแต่ว่าไอ อ่ามันแก้วเนี่ยมันมันบ่ค่อยได้ใส่น้ำปานใดค่ะมันมันตายยากนี่ เน้นบ่เพิ่นปลูกน้ำคู่สะ โอ้ย
มีบักหุ่งนำ
มีมะฮุงน้ำค่ะมะฮุง นี่แหละเพิ่นเอิ้นโคกหนองนาเนาะพี่น้องเนาะโคกหนองนา ปลูกทุกอย่างที่กินได้ กินทุกอย่างที่ปลูก ป้าบัดนี้พี่น้องพอสิพาไปเบิ่งต้นผักบุ้งได้อบัดนี้ ต้นผักบุ้งงามงามคือกัน นี่ หมอส้นไปทางใดก็จะเก็บผัก สิพามาเก็บผักบุ้งบัดนี้ นี่ผักบุ้งผักบุ้งขาวพี่น้องนี่ผักบุ้งขาวเอาหยอดเอาหยอดมา นี่ ปลูกไว้น้ำจังสีเด้บ่ไอ้ บ่เป็นตาใหญ่มันก็ใหญ่นะคะนี่ ยอดมันนี่นี่ ยอดมันงามงาม นี่ค่ะพี่น้องนี่ ยอดผักบุ้ง เด็ดเด็ดเอายอดผักบุ้งไป เอาไว้กินกับตำบักหุ่งเนาะ อืม นี่บ่อืดแนวกินพี่น้องบ้านเฮา ถ้าชื่อว่าถ้าเฮาบ่เด็ดยอดนี่มันก็จะแก่ได้พี่น้อง มันนี่ถ้าเฮาเด็ดยอดไปเรื่อยๆมันก็จะแตกแบบสวยงามเลย นี่ อันนี้คือผักบุ้ง นี่ได้ละผักบุ้ง นี่ผักบุ้งแบบสวยเลย อยู่แถวนั้นก็จะมีเลย ต้นมะฮุงนี่ ต้นมะฮุงต้นตะไคร้ มีทุกอย่างเลยค่ะ ต้นมะฮุงต้นตะไคร้ เออนี่นี่นี่คือต้นมะฮุงเอ้ยเพิ่นปลูกไว้ เออไปได้เขาเลาะมาทางนี้ว่าสิมีหยังแหน่ เลาะมาทางนี้ อันนี้คือกระถินริมรั้วโอ้ยกระถิน กระถินริมรั้ว นี่ ถ้าอยากอันยอดกระถินคือว่าหมากกระถินก็เก็บเอาริมรั้วเลยพี่น้อง เนี่ยมันจะมีต้นยามาซับนี่น้านเช้าเหวยเพิ่นว่า แก้โรคเบาหวอกเบาหวานมันฤทธิ์มันของมันสิขมเลยพี่น้อง นี่ นี่มีเบิดทุกสิ่งทุกอย่างนี่น้านเช้าเหวยพี่น้อง น้านเช้าเหวยเอาไปต้มแก้เบาหวานเพิ่นว่าความดันอีหยังสินะพี่น้อง แต่ว่ามันขมขม เออข้าสัน คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ก็นะพี่น้องเนาะอย่าลืมเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอชนแน่ อ่าขอบหมอชนขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ